สวัสดีค่ะ ออกจากร้านขายยาแล้วนะคะ ออกจากคลินิกแล้วนะคะ ออกจากคลินิกแล้วนะคะ วันนี้ท้องฟ้าก็เริ่มครึ้มเหมือนกันนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ก็มียังมีสว่างปลอดโปร่งอยู่นะคะ นี่ก็ เดินเอาบรรยากาศสวยงามให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนช่วงเช้านะคะ เราก็ ได้มา ที่คลินิกนะคะ เราได้มาที่คลินิกนะคะ แล้วก็จะเอา บรรยากาศให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ นี่บรรยากาศที่สวยงามตอน เช้าๆนะคะ ได้ทั้งหญ้า เขียวๆ ได้ทั้งบรรยากาศนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่สดใสมากนะคะ ของวันอังคารนะคะ นี่วันนี้เราก็เป็นอะไรที่ สวยงาม Ja ja so mooi ja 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 คุณตาก็มาหาหมอเช่นกันนะคะ เนี่ยก็ตะกี้ก็ไปเจอกันกับคุณตาเช่นกันนะคะ นี่คือเป็นอะไรที่สวยงามของตอนเช้าๆนะคะ อืม คุณตาถามว่าอ่าจะถ่ายรูปเหรอก็น่ารักนะคะ นี่ก็คือประมาณนี้นะคะ บรรยากาศนะคะ ตอนช่วงเช้าๆเนี่ย เราก็ออกจากคลินิกเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกอย่างก็โอเคนะคะ นี่ก็เป็นอะไรที่สวยงามอีกอ่าท่านหนึ่งนะคะ ที่อ่าคุณตาบอกว่าถ่ายด้วยนะ ถ่ายด้วยนะ ก็เป็นที่น่ารักนะคะ นี่ก็คือประมาณนี้นะคะที่อ่าโซนคลินิก โซนจ่ายยานะคะ ก็ก็ประมาณนี้ใกล้ๆกับบ้านเองนะคะ ก็ เราเสร็จงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้ทุกอย่างแล้วนะคะ ทุกอย่างก็โอเคนะคะ เราก็ จะเดินอ่าเดินเลาะนะคะ เดินเลาะ เดินเลาะนะคะ เดินเลาะนี่ค่ะ ที่ตรงนี้ก็เป็นที่จอดรถเฉพาะอ่า ท่านใดที่อยู่โซนนี้นะคะ หรือว่าอ่าท่านใดที่มาหาหมอนะคะ จะอยู่โซนนี้นะคะ นักท่องเที่ยวจะไม่เกี่ยวนะคะ นักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวจะไม่เกี่ยวจอดตรงนี้นะคะอ่าเรียนทราบหลายๆท่าน <laughs> ประมาณที่จอดรถเยอะจังก็คือเป็นเป็นของอ่า ของ อ่าในหมู่บ้านนะคะ ในโซนที่เราอยู่นะคะ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ จะเป็นของหมอนะคะ ของหมอแล้วก็เห็นไหมคะ นี่จะเป็นของหมอ ของหมอโดยตรงนะคะ จะไม่มีใครจอดได้นะคะ ตัวนี้ก็เป็นรถอ่าด่วนนะคะ รถด่วนก็คือรถอ่าคนไม่สบายก็ต้องการด่วนก็อ่ายี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ ที่ตรงนี้นะคะ ดูแลยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ ที่เราอยู่เนี่ยเป็นอะไรที่สะดวกสบายนะคะ ไม่สบายฉุกเฉิน มีพยาบาลมีรถส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยนะคะ นี่คือก็เป็นบรรยากาศตอนช่วงเช้าๆนะคะ ก็บรรยากาศสวยงามมากนะคะ จะครึ้มฝนนะคะ แต่ก็ อาอาจจะไม่ตกนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็เอาบรรยากาศอ่ เย็นสบายๆ ให้เพื่อนๆทุกคนได้รับชมนะคะนี่ก็เป็นบรรยากาศตอนช่วงเช้าๆนะคะแล้วก็จะมีที่ตรงนี้ด้วยนะคะตรงนี้จะทำเป็นตึกนะคะเป็นตึกนะคะ กำลังก่อสร้างนะคะกำลังก่อสร้างนะคะตรงนี้ รับรองว่าไม่ถึงปีนะคะทุกท่านก็จะได้ ดูบรรยากาศที่สวยงามเพิ่มมาอีกแห่งหนึ่งนะคะที่โซนที่เราอยู่นะคะก็ประมาณนี้นะคะที่บรรยากาศนะคะจะตกก็ไม่ตก จะแดดก็ไม่แดดนะคะก็ครึ้มแบบนี้นะครึ้มแบบนี้นะคะไม่เป็นไรค่ะเราก็ มารับบรรยากาศสวยๆนะคะดูหญ้าสวยๆงามๆนะคะหญ้านี้เขียวเขียวนะคะเขียวแบบว่าดูแล้วมีความสุขดูแล้วสดชื่นนะคะนี่คือเป็นอะไรที่หาได้ยากนะคะที่บรรยากาศแบบนี้นะคะอยู่ต่างประเทศ บางครั้งก็มีแดดเยอะบางครั้งก็ไม่มีแดดนะคะแต่วันนี้อากาศครึ้มแบบนี้คือ สบายนะคะเย็นสบายไม่ถึงกับร้อนนะคะ นี่ก็เป็นอากาศที่สวยงามของตอนช่วงเช้าๆนะคะก็เราก็ทำภารกิจเรียบร้อยแล้วก็คือ มาคลินิกนั่นเองนะคะมาคลินิกนะคะแล้วก็ได้ยาไปด้วยนะคะก็ไม่เป็นอะไรนะคะก็ อ่าแค่เป็นหวัดนิดหน่อยนะคะก็ก็โทรอ่าแล้วก็ คุณหมอก็นัดนะคะตอนนี้ทุกอย่างก็โอเคแล้วนะคะได้ทั้งยาได้ทั้งอ่า <laughs> ยาพ่นนะคะเพราะเป็นภูมิแพ้นะคะเป็นภูมิแพ้นะคะแต่ว่าทุกอย่างก็โอเคนะคะเพราะว่าตอนอ่า จะเล่าอะไรให้เพื่อนๆฟังนะคะตอนที่ว่าช่วงโควิด เชื่อไหมคะว่า ติดโควิดสามรอบ อ่าถามว่าลงปอดไหมอันนี้พูดเรื่องจริงนะคะส่วนตัวเลยนะคะคิดว่าลงนะคะแต่ว่าลงแบบอ่าอ่าไม่ไม่เยอะนะคะเพราะสังเกตได้เวลาเราทำอะไรนี่จะเมื่อยจะเมื่อยมากกว่าปกติ แล้วก็อ่าบางครั้ง เป็นคนที่ไม่สูบบุหรี่เป็นคนที่ไม่ดื่มนะคะแต่ว่าทำไมมันเมื่อยนะคะมันเมื่อยแบบอ่อนเพลียนะคะแต่ก่อนอ่าช่วงยังไม่เคยเจอโควิดนะคะไม่โดนโควิดนะคะทุกอย่างแบบ จะเป็นอะไรที่ตื่นเช้ามาจะไม่มีอะไรเจ็บคอและไม่มีอะไรนะคะแต่ว่าช่วงนี้หลังจากที่ว่าเราติดโควิดมาสามครั้งนะคะสามครั้งนะคะ รู้สึกว่าทุกอย่างเปลี่ยนแปลงในร่างกายนะคะ ไม่ทราบว่าหลายๆท่านจะ เป็นเหมือนเราหรือเปล่านะคะ การที่เราติดโควิดเนี่ยทำให้แบบว่าจะเมื่อยง่ายนะคะแต่ก็ยังดีที่เป็นคนที่ ชอบออกกำลังกายทานอาหารที่สมบูรณ์แล้วก็ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ก็เลยทำให้มีอาการแบบ ไม่ถึงกับว่าดีขึ้นนะคะแต่ก็ พอทุเลาได้นะคะ แต่บางครั้งก็ แบบ มันมันเมื่อยโดยที่ว่าเราไม่ได้ทำอะไรนะคะแต่ก็ว่านี่คือ โควิด เป็นเหตุนั่นเองนะคะ หลายๆท่านก็อาจจะไม่ได้ทำงานอาจจะเมื่อยตอนที่ว่าฉีดวัคซีนนะคะ ฉีดวัคซีนมาก็ประมาณสี่เข็มนะคะ แต่ก่อนไม่เป็นไรนะคะ แต่ก่อนไม่เป็นไรนะคะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้เลยนะคะ ไม่ได้เลย ตั้งแต่โดนโควิดมาสาม ครั้ง แล้วก็ ฉีดวัคซีนมาสี่ครั้งนะคะ อาการเริ่มจะเปลี่ยนนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็รู้สึกว่าตัวเองอาการเริ่มจะอาอาจจะไม่ดีร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แต่ว่าเราก็พยายามดูแลสุขภาพอยู่สม่ำเสมอนะคะ นี่คือการที่ เราได้รับผลของโควิดนั่นเอง สามครั้งไม่ใช่น้อยนะคะ สามครั้งนี่คือไม่สามารถทำอะไรได้นะคะ แต่ก็ตอนนี้ก็ ถามว่าปกติไหมก็คิดว่าเป็นเป็นปกติแล้วนะคะ ไม่ได้คิดอะไรมากนะคะ อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ คือเอาบรรยากาศให้เพื่อนๆฟังนะคะ บรรยากาศสวยๆแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ว่าใครโดนโควิดแล้วมีอาการเมื่อยล้าไหมคะ แต่ว่า รู้สึกว่าเมื่อยล้านะคะตะกี้ก็ไปตรวจมานะคะ หมอบอกว่าเออไม่มีอะไรมากในในช่องคอแล้วก็ปอดนะคะ ก็ ทุกคนก็อาอาจจะเป็นเหมือนเราแต่ก็พยายาม เข้าหาหมอนะคะ ทุกคนดูแลสุขภาพเช่นกันนะคะ